รับปั้นต้นแบบใน ZBrush ส่งงานเป็นแฟลชไดรฟ์หน้าเหมือนด้วยนะครับ หากตำรวจขอมาเราจัดไป <laughs> ปั้นลุงเนี่ยทำเป็นเหรียญ <laughs> ลุงยุคโควิด ลุงครับทำให้ผมได้งานปังๆด้วยครับ <laughs> โทษครับที่เอาลุงมาปั้นเป็นต้นแบบครับ เรียกลูกค้า <laughs> แล้วโควิดด้วยครับ สั่งงานทางไฟล์แล้วเอาแฟลชไดรฟ์มารับงานไปเลยนะครับ ใครมีเครื่อง ซี เอ็ม ซี ก็เอาไฟล์ไปเข้าเครื่องปริ้นออกมาเป็นเหรียญต้นแบบแกะ แกะอะไรแกะวงแกะแว็กอะไรไปนะครับ <laughs> ให้เครื่องจักรแกะ รับออกแบบเหรียญปั้นเหรียญใน ZBrush ด้วยครับ <laughs> สนุกมากครับ ลุงขอให้ปังๆนะครับระวังโควิดด้วย